Drop Rich แอปช้อปปิ้งสร้างรายได้ผู้นำการตลาดแบบ Affiliate โปรแกรมไม่ต้องสต็อกสินค้าไม่ต้องส่งสินค้าเองมีระบบดูแลแบบ One Stop Service การตลาดแบบออนไลน์อยู่ที่ไหนก็สร้างรายได้ด้วยตัวของคุณเอง Drop Rich ก่อตั้งในปี2021จากสินค้า10แบรนด์สมาชิก1ล้านคนสร้างกำไรให้สมาชิกกว่า260ล้านบาท เดินทางเข้าสู่ปี2022สินค้ามีเพิ่มมากขึ้นกว่า70แบรนด์สมาชิกเพิ่มขึ้นถึง5ล้านคนทะยานสู่อันดับหนึ่งของอ e ีคอมเมิร์ซธุรกิจสุขภาพและความงามโอนเงินตรงแบบเรียลไทม์ให้กับสมาชิกรถแมพทูสักเส e s s ยุทธศาสตร์5ปีในปี2023เราจะมุ่งสู่อันดับหนึ่งของอ e ีคอมเมิร์ซธุรกิจสุขภาพและความงามระดับเอเชียในปี2024 เราจะยกระดับเป็นบริษัทมหาชนจำกัดและเปิดขายหุ้นให้กับประชาชนมุ่งสู่อันดับหนึ่งของการตลาดแบบเน็ตเวิร์กมาร์เก็ตติ้งที่มีสมาชิกสูงสุดและในปี2025เราเตรียมสร้างอาันจักรธุรกิจในเครือดอบริชมีระบบดอบริชวอลเล็ตมุ่งสู่การตลาดแบบเน็ตเวิร์กมาร์เก็ตติ้งระดับโลกทุกย่างก้าวของเราคือความสำเร็จมาก้าวไปด้วยกันกับเรา welcome to drop rich